เอ ต้นบางต้นก็ยังไม่ได้เปิดนะเจ๊นะ เหรอ เนี่ยเดี๋ยวตัดอันนี้ก็ได้ตังค์แล้วเจ๊เอ้ย
อยู่ด้วยกันนะ อะไรแกค่าของค่าไฟเราก็จัดการเองหมดไง
ครับ
เพราะว่ามันเป็นภาระของเรา
ครับ
ก็เลยว่า จะรบกวนให้น้อยที่สุด
แล้วยังวันนี้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องหว่านปุ๋ยกันแล้วนะ แล้วตัวเองได้เครื่องมาอีกวะนะเครื่องตัดหญ้า อ๋อ เออ เอาหญ้าให้แล้วก่อนก็ได้ เพราะต้องหว่านปุ๋ยวันที่17นี้เขาลงป่านู้นครับ เดี๋ยวขึ้นไปป่าเขา อู้ยางอ่อนตัดง่ายเจ๊ลุย
แต่ว่านี่